เป็นเจ้าของรถ BMW ง่ายกว่าที่คิด ต้องมาที่นี่เลยค่ะ BMW Platino Motor นครปฐม และตอนนี้นะคะไนท์อยู่ที่งาน BMW Premium Selection Festival ค่ะ ปี 2022 เลย ที่นี่นะคะเขารวบรวมรถค่ะ BMW Premium Selection นะคะ รถผู้บริหารไมล์น้อย ป้ายแดง ราคาดี การันตีคุณภาพเน้นๆทุกคันเลยค่ะ แถมมาพร้อมกับราคาสบายกระเป๋าสุดพิเศษเลย เริ่มต้นเพียงคันละ2,100,000 บาทเท่านั้นนะคะ จะมีคันไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อย่างนี้เลยคันที่อยู่ข้างๆในเลยค่ะ สวยหรู luxury มากๆเลยนะคะสำหรับนะคะใครที่ชอบรถที่ดีฟังก์ชันครบแบบนี้นะคะ ต้อง BMW Series 7 730 LD M Sport คันนี้เลยค่ะ รถสวยเนียบฟังก์ชันเนี่ยเขาให้มาครบคันจริงๆเลยค่ะ แถมสภาพเนี่ยนะคะ เหมือนรถใหม่ที่ไม่เคยผ่านการใช้งานมาเลยค่ะ ส่วนใครนะคะที่ชอบความเร็วแรงสปอร์ตดุดันนะคะ ต้องคันนี้เลยค่ะ BMW Series 4 ค่ะ 430i M Sport Coupe นะคะ สวยดุดันเร็วแรงนะคะ แถมประหยัดอีกด้วยค่ะ สมกับเป็นรถ M Sport Coupe เลยนะคะ ราคาค่ะ พิเศษสุดๆเลย 2,470,000 บาทเท่านั้นค่ะ ฟังไม่ผิดเลยค่ะ เพียงคุณมีเงินมาไม่ถึง 3 ล้านนะคะ ก็เป็นเจ้าของรถ BMW คันนี้ได้แล้วค่ะ และสำหรับใครนะคะที่เป็นสายเดินทางนะคะ หรือชอบรถแบบอเนกประสงค์ค่ะ คันนี้เลย BMW X1 X-Line ค่ะ เขาเป็นรถอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานจริงๆนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง2,100,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าคุณนะคะอยากมีรถ BMW สวยๆไว้ขับ ต้องมาที่นี่เลยค่ะ BMW Platino Motor นครปฐมค่ะ BMW Platino Motor นครปฐมเราใส่ใจดูแลคุณเหมือนคนในครอบครัว มั่นใจได้เลยค่ะว่าคุณจะต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุดแน่นอนค่ะ รถ BMW สวยๆ รอคุณมาเป็นเจ้าของอยู่นะคะ